วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ เอ็ม ซี ซี ฮอลล์ ชั้น สี่ ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์งามวงศ์วาน อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดงานคอนเสิร์ต โครงการคลายเครียด เพื่อการกุศลครั้งที่ หก ของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนนทบุรี เพื่อหารายได้เป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจน และจัดหารถเข็นคนไข้ให้กับคนพิการ และผู้สูงอายุในจังหวัดนนทบุรี ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยนายรอด ฟูวงษ์เจริญ ประธานอุตสาหกรรมจังหวัดนนทบุรี คณะกรรมการสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนนทบุรี ผู้ประกอบการบริษัทห้างร้านที่ให้การสนับสนุนกิจกรรม และผู้บริหารห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์งามวงศ์วาน ได้ร่วมกันมอบทุนการศึกษาจำนวน เก้าสิบเก้า ทุน ให้กับเด็กนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจน และมอบรถเข็นจำนวน สิบ คัน ให้กับผู้พิการ และผู้สูงอายุในจังหวัดนนทบุรี ถือได้ว่าเป็นความร่วมมือแบบประชารัฐ เพื่อร่วมกันดูแลสังคม ให้ประชาชนมีความสุข และสร้างความรัก ความสามัคคีของประชาชนในจังหวัดนนทบุรี ภาพข่าว เกรียงไกรกลิ่นหอม เลขานุการผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ลักษมีสิงหวัฒน์ราย